Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับมาแล้วครับความเข้มข้นในการแข่งขันครั้งนี้ของ Hollywood Game Night Thailand Super Champ หลังจากสนุกกับเสียงเพลงไปแล้วนะครับเกมต่อไปที่ให้สะสมคะแนนกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมตอบปุ๊บยิงป๊บ คะแนนพระเอกเนี่ยนำอยู่9-8 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เราต้องการให้มัน ตั้งใจเล่นเราเปลี่ยนถังแก๊สใหม่สำหรับลมที่ยิงป๊อปคอร์นออกมาเป็นลูกใหญ่มากตอนนี้นะฮะน่าจะ 40 PSI
40 เลยฮะ
40 เลยยิงไป
ยิงตาแตก
ยิงตาแตก
ช่วยลองยิงหน่อยได้ไหมคะลองยิงทางนี้
ไม่เป็นไรจ้า
ลองยิง
ไม่เป็นไรจ้า
แต่งหน้ามานาน
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ มันยิงไปตรงนู้นให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบผิดออกมาป๊อปคอร์นของเราจะยิงใส่หน้าคุณ
เดี๋ยว พอยิงบอกยิงใส่ทีมงานทำอย่างเงี้ย
โอ้ รอเหรอตัวนี้แหละที่ไปแอสการ์ดตลอดแหละเนี่ย พร้อมป๊อปคอร์น ยิง ยิง
โอ้ ขอโทษขออนุญาตกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้สนุกสนุกกันไป
แรงขนาดนี้
นะฮะ
ขอโทษนะคะ แว่นตาเนี้ยกันไม่อยู่
ไม่ต้องห่วงนะครับจริงๆแล้วป๊อปคอร์นโดนหน้าไม่เจ็บแต่เม็ดป๊อปคอร์นที่มันไม่ระเบิดอะ
แม่งผสมออกมาด้วย
แล้วเอาออกหมดแล้ว
เอาออกมายังฮะก็แล้วแต่เท่าที่มีแล้วก็เทๆกันเข้าไปเพราะฉะนั้นมันไปอยู่ที่ใครคนนั้นมีคำถามและมีเวลา5วินาทีในการตอบถ้าตอบช้ามันยิงถ้าตอบผิดมันยิงเพราะฉะนั้นหาคำตอบที่ถูกต้องให้ได้พร้อมแล้วตอบปุ๊บยิงปั๊บเริ่ม
แล้วไป
จะไปลงที่ใคร
ไอ้พวกทีมงานนะถ้าใครตลกมันชอบ
ไม่เอา
พี่หอยพี่หอย
ไม่เอา
เฮ้ยแว่นหายแว่นหาย
อยู่ข้างบน
เฮ้ย
ลงที่คุณอาร์ตก่อนเลยครับ
เปิดอกเลยเปิดอกเลย
มันยิงแรงนะพี่
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
นี่
ให้เขาชนะไปเลยเขาชนะไปเลยไม่ไหวแล้ว
ทำไมเป็นอะไร
ชนะได้ทุกอย่างนะแพ้อย่างเดียว
แพ้อย่างเดียวเลย พร้อมนะคุณอาร์ต คำถามของคุณคือ ถามว่าคำว่าอะไรนานกว่ากันระหว่าง กันละปาวสารกับ อสงไขย
กาลปาวสาร
กาลปาวสารตอบมาแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าตกลงว่า อันไหน นานกว่ากัน
โอ้โห กินป๊อปคอร์นเร็วกินป๊อปคอร์น
อะไรมันลงไปข้างล่างเดี๋ยวพี่มุดเข้าไปกินเดี๋ยวพี่มุดเข้าไปกิน อ่ะพี่ว่ายพี่ขอมุดเข้าไป
จิตใจคิดนะว่าทำอะไรเล่นอะไรได้บ้าง
อย่าเล่นอย่างนี้มันหลายปีแล้ว
1อสงไขยเท่ากับ1ที่มีศูนย์ต่อท้าย140ตัวส่วน1กัลปวสานนั้นเท่ากับ 4,320 ล้านปีครับเพราะฉะนั้นเฉลยคืออสงไขยนะฮะโอเคเราไปกันต่อเลยเอาไป
อะไร มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
คนกลับ
อ่ะคุณหอย คุณเคยดูการ์ตูนเรื่องอิคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญาไหมครับ
ได้ดูแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อีคิวซัง
อะไร
ครับผม
มันจะมีประโยคที่อีคิวซังชอบพูดว่าจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งนะครับ ถามว่าคำว่าอีคิวแปลว่าอะไร
เปลี่ยนเป็น ไอ้นี้ได้ไหมอะ
อะไร
ได้ไหม อีคิวไม่รู้แต่ รู้
แผ่นมันวางสลับกัน
โอ้ยมันไม่เอา มาวะ
อ่ะถามว่า EQ แปลว่าอะไร ระหว่าง 1 จะรีบไปไหนหรือ 2 พักเดี๋ยวหนึ่งเอาอันไหน
มันใกล้ๆกันนะ
มีอะไรนะ
จะรีบไปไหนหรือว่าพักเดี๋ยวหนึ่งเอาอันไหน
เร็วพี่เร็วพี่เดี๋ยวหมดเวลาเร็วพี่
พักเดี๋ยวหนึ่ง
พักเดี๋ยวหนึ่ง มาดูกันนะครับว่าเครื่องป๊อปคอร์นของเราจะทำโทษเขาหรือไม่
ไม่ได้สิต้องคำตอบ
ถูกต้อง พักเดี๋ยวหนึ่ง อิคิวซังคือพระนิกายเซนที่ชื่อว่าอิคิวโซจุนโดยหลวงพ่อตั้งชื่อให้ว่าอิคิวซึ่งหมายความว่าชีวิตนี้คือการพักระหว่างการเดินทางสู่โลกหน้าคำว่าอิคิวจึงแปลว่าพักสักครู่หนึ่งนั่นเองครับ ส่วน กับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับอ่ะคนต่อไปจะเป็นใคร
เป็นเก้าไม่ใช่
เดี๋ยวมันว่า
มีย้อนกลับด้วยเว้ย
ไม่ใช่เก้าเหรอ
เลยไปก่อน
อาจจะแบบเลยก็ได้
เดี๋ยวก็โดนทุกคน
เลยไนกี้เปิดเสื้อ
อ่ะไนกี้ครับ
ครับ
เวลาคุณไปไหว้เจ้าชอบนำสิ่งใดไปไหว้ครับ เป็นอะไรผลหมากรากไม้เป็นส้มเป็น
ก็หลายอย่างนะ
อย่าบอกนะว่าเวลาไหว้พระใช้มือ
โอ้ยอันนี้ก็ด้วยพี่ด้วยแต่ว่าต้องเตรียมของไปไหว้ด้วยเยอะแยะนะ
โอเค ถามว่า ตามความเชื่อของชาวจีน เขาใช้ขนมเหม่งทิ้ง ไหว้เทพเจ้าเตาไฟเพื่ออะไร
โอ้โหเหม่งทิ้งรู้จัก
คนเกาหลี
รู้จักแต่เหม่งจ่ายไม่รู้เหม่งทิ้ง
ก็เหมือนกับว่าแบบเราเข้าไปแล้วเราไม่โอเคไงพี่แล้วก็เหม่งทิ้งเลย
อันนั้นหม่ง
อ๋อนั่นหม่ง
อันนั้นหม่งทิ้ง มาหลายอย่างเหม่งจ่ายหม่งทิ้งเลย ไม่เข้าคำเลยอ่ะ
ให้บอกเลยนะครับว่าคุณจะเอาขนมเหม่งทิ้งไหว้เจ้าเตาไฟเพื่ออะไรระหว่าง 1 เพื่อติดสินบนเทพเจ้าเตาไฟหรือเพื่อปิดปากเทพเจ้าเตาไฟอ่ะเหม่งทิ้งเนี่ย
เหม่งทิ้ง
เฮ้ยพึ่งนะ ผมว่าติดสินบน
ทำไมอ่ะ
ติดสินบนเทพเจ้าเตาไฟ
ติดสินบนเทพเจ้าได้ด้วยเหรอ
จริง
เอาเป็นว่าคุณจะเลือกติดสินบนเทพเจ้าเตาไฟนะอ่ะมาดูกันครับ
อาปากสู้ไปเลยไม่โดนอยู่แล้ว
อมิตรพุทธ
เพื่อปิดปากเทพเจ้าเตาไฟนะครับชาวจีนจะไหว้เทพเจ้าเตาไฟเนี่ยด้วยขนมเหม่งทิ้งที่มีลักษณะหวานและก็เหนียวมากๆเพราะเชื่อว่าเทพเจ้าเตาไฟเนี่ยเป็นผู้รู้เรื่องไม่ดีในบ้านด้วยความที่ขนมมันเหนียวติดปากนะครับพอกินเข้าไปแล้ว ก็ขึ้นไปพูดอะไรไม่ดีกับเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ได้
มาแล้ว สู้
อันนี้ง่ายเลยจียอน คุณรู้จักคุณฮั่นเดอะสตาร์ไหมครับ
อุ้ย
โอ้ย
รู้จักค่ะแฟนหนู
อ๋อแฟนคุณสนิทกันมากเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเขาอย่างแน่นอน
คุณฮั่นมีแฟนมากี่คนชื่ออะไรบ้าง
อ๋อพูดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งต้องเข้ามาที่คำถามถามว่ารูปภาพแรกในอินสตาแกรมของคุณฮั่น คุณฮั่นลงรูปตัวเขาอยู่กับอะไร ระหว่าง 1. ฮั่น และเพื่อนเดอะสตาร์หรือฮั่น และแฟนคลับเดอะสตาร์ครับ
เอาแล้ว ตอบไม่ได้คือมีเลิกอ่ะจริงๆนะ
เลิกเลยเลิกเลยโทรไปเลิก
กันไม่ได้อย่างเงี้ย
โทรไปเลิกเวลา
มีให้เลือก
เดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
ออกกับแฟนคลับ
กับแฟนคลับนะตกลงว่าจะตอบว่าฮั่นและแฟนคลับเดอะสตาร์
ทำไมเขาบอกกาแฟขับ
ไม่ใช่ กับ แฟนคลับนะ มาดูกันครับ
เดอะสตาร์
จริง ฮั่นและเพื่อนเดอะสตาร์ครับอ่ะเปิดรูปมาให้ดูหน่อยครับนี่คือรูปแรกนี่
โอ้โหยังเบอร์
ภาพแตกไปไหน
นะครับ
ทำไมไม่มองอ่ะ
เก่งตอนเฉลยแล้ว
นี่ออกมา อ่ะคนต่อไปเป็นใคร
เอาไปแล้วไปแล้ว
พอส
เฮ้ย
ก้า
มาแล้วครับ คุณพอสครับคุณเคยโชคดีเรื่องอะไรบ้าง
คุณครูครับพอนั่งไม่ตรงครับ
ไม่
พออาจจะเอียงพอจะเอียงขวา
อาหารให้ตรงด้วย คุณเคยโชคดีเรื่องอะไรบ้างครับคุณพอสครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
เอ้ยวันก่อนที่เล่าให้ฟังอ่ะที่บอกว่าโชคดีอ่ะ
ได้เลือกถูกตัว
ที่เชียงใหม่
อยากฟังเรื่องที่เชียงใหม่
อยากฟังอ่ะอยากรู้เชียงใหม่โชคดีเรื่องอะไรอ่ะ
มันไปเที่ยวโชคดีจะไปได้ทำบุญ
ไหว้หลวงพ่อทันใจ
ได้ถูกตัว
พ่อทันใจ
ได้
ทันไหมทันไหม
ทันครับผมทันแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปเลยขึ้นเครื่องบินเลยกลับบ้าน
ดีนะได้ซื้อดอกมะลิด้วยนะครับดอกมะลิ
ไหว้แม่
ครับไหว้แม่
พอแล้วต้องไหว้เขาดิ
on air ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้สบายมาก อ่ะถามคุณพอสครับว่าหากพบเหตุการณ์อะไรในประเทศบราซิลแล้วเชื่อว่าจะทำให้โชคดีระหว่างพบผีเสื้อสีขาวเป็นตัวแรกของวัน หรือ เผอิญเหยียบอึสุนัขด้วยเท้าซ้าย เอาอันไหนดีครับ
อยู่แล้วไม่งั้นมันธรรมดาไป
เหยียบหมาครับผม
เหยียบหมาด้วยเท้าซ้าย
เสื้อหมามันคนไทยไหมเหรอ
ไม่ใช่
ของไทยเท้าขวา
ตอบไปเถอะไม่มีใครรู้หรอก
เหยียบอึสุนัขครับผม
เอาตอบว่า
ด้วยเท้าขวา
วิไม่เป็นเท้าซ้ายคุณต้องเลือกอันที่ถูกอัน
อันเท้าซ้าย
เอาเท้าซ้ายนะเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะโชคดีเหมือนที่เขาโชคดีที่เชียงใหม่หรือไม่
นี่มันมาแล้ว นี่เราโดนทุกคนเลยเนี่ย
แรงเลย หูแสบหน้าเลย
ในบราซิลเนี่ยก็เชื่อว่าการพบผีเสื้อตัวแรกของวันเป็นผีเสื้อสีขาวจะทำให้โชคดีตลอดทั้งวันส่วนการเหยียบอึสุนัขด้วยเท้าซ้ายน่ะ แล้วจะโชคดีเป็นความเชื่อของประเทศฝรั่งเศสครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวปารีสถ้าคุณอยากโชคดีคุณเดินด้วยเท้าซ้ายตลอดทาง
อ๋อ ไม่เหยียบอะไรแน่นอน
จับเหรอวะ
อะไร
ตำรวจไม่จับเหรอวะ
เดียวกับพี่หอยเลย
ไม่คุณจะได้โชคดีไงเผื่อเจออึตรงไหนจะได้ซ้าย มาแล้ว
ไป
ตอบข้อหนึ่งค่ะ
ยัง
เราใจทีมงานอยู่
อ่ะ
เมื่อกี้มันข้อสอง
คุณรู้จักแรดไหมครับ
มันคือเขาเลยค่ะ
เขาอาจจะไม่รู้จักแต่เขาเป็น
อ๋อ โอเค
ชอบค่ะ
ถามว่า
สายพันธุ์ค่ะสายพันธุ์
ที่มาของคำว่าแรดคืออะไร ระหว่าง แรดมีนิสัยชอบแย่งตัวผู้ หรือว่าแรดมีนิสัยชอบอ่อยตัวผู้เอาอันไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะเพราะว่าแรดมีนิสัยชอบ
แแย่งตัวผู้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าป๊อปคอร์น
แย่งตัวผู้ค่ะ เอามาเลยค่ะ
ยิงเลยนะฮะถ้าเกิดเธอมั่นใจแล้วตอบผิดผมขอเป็นแบบเบิ้ลนะฮะปุดปุด
บุบุเลย
บุบุบุเลย
เอ้ยแต่คนนี้ก็บวบบวบ
ยังไงก็ไม่โดดมาสิมาอ่ะอ่ะมาอ่ะ โอ้
เ
อ่ะปากเราเลยอ่ะมาดิ
อร่อย
ถูกต้อง
คุณรู้เรื่องแรดอยู่แล้ว
อันนี้เป็นความหมายแล้วนะแรดตัวเมียจะต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวผู้และหากตัวผู้ที่แย่งมาได้นั้นไม่ยอมผสมพันธุ์ด้วยก็จะโดนแรดตัวเมียทำร้ายได้ โหดร้ายไหม
โหดมาก
โหดแรดเป็นสัตว์ที่โหดร้ายมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสว่าแย่งตัวผู้มาได้แล้วโอเคผสมพันธุ์สิไม่เหรอ
ไม่เหรอ
เธอมันเคี้ยว
วันนั้นบอกเลยว่าความโชคดีก็มีความโชคร้าย แรดที่เชียงใหม่เป็นไงนะฮะ
อีนี่ก็ย้ำด้วย
อ่ะมาลงที่คุณก้าวแล้วนะ คำถามนี้คุณเชี่ยวชาญแน่นอนเพราะมันเกี่ยวกับขนาดของอวัยวะเพศชาย
จริงคุณอาร์ตเขาน่าจะได้คำถามนี้นะคุณอาร์ต
ขอให้โดนแล้วยิงป๊อปคอร์นเข้าไปในหมวกมัน จากการสำรวจของร้านขายยา from Mars ที่ประเทศอังกฤษได้จัดอันดับของขนาดอวัยวะเพศชายของแต่ละประเทศไว้ถามว่าประเทศใดมีขนาดอวัยวะเพศชายที่ใหญ่กว่ากันระหว่างไทยหรือญี่ปุ่นครับ อะไรใหญ่กว่าครับไทยหรือญี่ปุ่นครับ
ไทย ใช่ใช่ผมจำได้
ไม่ใช่จ้ะ
อุ้ย เอาแล้วเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมยังมีเวลานะหรือไม่เปลี่ยน
ที่คุณพูด
เพราะว่าคุณอาจจะไม่ถึงญี่ปุ่นนี่เขาถึงญี่ปุ่นถึงไทย
เรียนฉันรู้ด้วยอันดับหนึ่งค่ะอันดับล่างสุดคือใคร
อันดับหนึ่งคือ
คองโก
อุ้ยแม่นมากอันนี้จริง
เอ้ยคุณเคยรู้หรือคุณเคยลอง
ก็คือไปสแตมป์มาแล้ว
แหมคองโก
ดูว่าคำตอบของคุณก้าวจริงหรือไม่ครับ
ไทยไทยไทย
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ แลนด์
ญี่ปุ่นใหญ่กว่าจ้ะไทยใหญ่กว่าเกาหลี
เลี้ยงสิ
เขาเชิดหน้าชูตามาก
เอางี้
ท้ายเลยจ้ะ
ไทยญี่ปุ่นถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 61 ที่มีความยาวเฉลี่ย 5.34 นิ้ว
คือสรุปว่าญี่ปุ่นเนี่ยใหญ่กว่าไทยใช่ไหมฮะ
5.34 นิ้ว ส่วนไทยอยู่อันดับที่ 80 นะครับ มีความยาวเฉลี่ย 4.51 นิ้ว อันดับ 1 คือเอกวาดอร์ประเทศ
ชื่อเขา
ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
เอกวาดอร์ความยาวเฉลี่ยของคนที่นั่นอยู่ที่ 6.93 นิ้ว
มันเท่าไหร่อะช่วยเทียบได้ไหม
อ๋อผมดูผมไม่ได้ว่าผม8 ครึ่งได้ว่าผม8 ครึ่ง
7 นิ้วอ่ะ7 นิ้วอ่ะ
คือเวลาเขาวัดนิ้วอะเขาวัดความยาว
ใช่ไง
ใช่
ความยาวความยาวที่แบบตื่นตัวที่สุดแล้ว
ตื่นตัวที่สุดแล้ววัดอย่างนั้น
เขาไม่ได้วัดความกว้างหรอก ถ้าความกว้างน่ากลัว
คุณวิลลี่
ครับ
เราต้องรู้เรื่องพวกนี้เหรอ
อันนี้เป็นข้อมูลแบ่งปัน
วันนี้เจ๊เป็นนางเอกนะเจ๊
เอาที่บอก9 นิ้ว9 นิ้ว
คนต่อไปเป็นใครเอ่ย
บูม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 
บูมเคยดูการ์ตูนก้านกล้วยป่ะ
เคยค่ะ
ถามว่าช้างของพระนเรศวรที่ทรงขี่ทำสงครามยุทธหัตถีมีชื่อว่าอะไร
เฮ้ยผมรู้ผมเล่นเรื่องนี้ผมรู้
นี่ระหว่าง
เขาเล่นนี่เขาเล่นเป็นพระตอนเด็ก
1 เจ้าพระยาปราบหงสาวดี หรือ 2 เจ้าพระยาแสนพลพ่าย
ไม่ใช่ทั้งสองอัน
แล้วเขาจะถามทำไม
กินป๊อปคอร์นไปเลย
ช้างของพระนเรศวรชื่อว่าอะไร
ใช่ระหว่างเจ้าพระยาปราบหงสาวดีหรือเจ้าพระยาแสนพลพ่าย
แสนพลพ่ายแสนพลพ่ายค่ะ
ตอบมาแล้วนะครับแสนพลพ่ายนะครับเรามาดูกันครับว่าป๊อปคอร์นยิงหรือไม่
เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บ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 นิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บอึ๊บอึ๊บนิดเดียวไม่เจ็บ
ฮัลโหลฮัลโหล
ของคุณบูมเป็นข้อสุดท้ายนะเดี๋ยวเราให้รถพยาบาลมาช่วยก่อน
หูอื้อเลยอะ
ไม่โดนผมไม่โดน
เฉลยแล้วนะฮะเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงชนะศึกยุทธหัตถีได้ทรงพระราชทานยศให้กับพลายภูเขาทองขึ้นเป็นเจ้าพระยาปราบหงสาวดีส่วนอาวุธหรือง้าวที่ใช้ทำสงครามได้ทรงพระราชทานยศให้เป็นเจ้าพระยาแสนพลพ่าย ง้าวเป็นมีชื่อหมดเลยนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับภาษาไทยวันละนิดจิตแจ่มใสอย่างแน่นอนของเราจบลงไปแล้วเดี๋ยวมาสนุกกันต่อครับกับเกมต่อไปใบ้คนละคำ
นี่นะผู้หญิงสองคนนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดี
ทำไมอ่ะ
ผมนั่งอย่างนี้มันก็เดือดที่ผมอะ
หอม
หอมหอม
หอม
ยักษ์
พระ
บินบิน